ปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการจะซื้อรถแบรนด์หรูสักคันหนึ่งเนี่ย แบรนด์เยอรมันเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เกิดเป็นระดับที่เป็น high luxury ล่ะ จะเป็นแบรนด์อะไร หนึ่งในนั้นนะคะ ที่หลาย ๆ คนนึกถึงนั่นก็คือแบรนด์นี้นั่นเองนะคะ Porsche ค่ะ และสำหรับรถ high luxury ที่ราคาจับต้องได้มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ Porsche Macan คันนี้นั่นเองค่ะ และจริงๆแล้ว Macan นะคะ จะเป็นภาษาอินโดนีเซีย ซึ่งแปลว่าเสือนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเหมาะมากเลยนะกับรถคันนี้นะคะ เพราะว่าดีไซน์การออกแบบเขาเนี่ยต้องการให้ดูปราดเปรียว ดูสปอร์ต ดูคล่องตัวเหมือนกับเสือนั่นเองนะคะก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นสีพิเศษนั่นเองนะคะ สีที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นสี Papaya Metallic นั่นเองนะคะ คือเป็นสีพิเศษมากๆ ซึ่งมันก็ papaya จริง ๆนะคะ แล้วก็ที่บอลเนี่ยโยนกุญแจมาให้เดือนรับหน้าที่รีวิวรถคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าน่าจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณผู้หญิงแหละ เพราะว่าถ้าเกิดต้องการรถอย่างคุณผู้ชายเนี่ยเขาก็อาจจะชอบรถใหญ่หรือชอบรถแวนอย่างเช่นคาเยนหรือพานาเมล่านั่นเองนะคะ แต่ว่า Macan เนี่ยจะเป็นในส่วนของไซส์ Compact SUV ถ้าให้ยกตัวอย่างไซส์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะมี Honda CR-V Subaru Forester หรือ Mazda CX-5 นะคะ ไซส์ประมาณนั้นเลย ซึ่งเป็นไซส์ที่ถูกใจสาวๆ มากนะคะ เพราะว่าจะค่อนข้างสะดวกสบายทั้งการใช้งานในเมืองและนอกเมืองนั่นเองนะคะสำหรับดีไซน์ภายนอกนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นคันที่ minor change แล้วนะคะ ซึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนภายนอกภายในเล็กๆ น้อยๆนะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับภายนอกนะ ตอนแรกแวบแรกที่เดินมองเลยอะ911 หรือเปล่า เพราะว่าหน้าตาเขาเนี่ยจะค่อนข้างดูดุดันเหมือนชื่อเขาเลย Macan ที่แปลว่าเสือเนี่ยค่ะ ก็คือดีไซน์เนี่ยจะค่อนข้างเน้นสปอร์ตตามสไตล์ 911 เดินขอเรียก แว็บแรกเลยนะ มันคือ 911 ยกสูงเลยนะคะ ดีไซน์ข้างหน้าเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความดุดันความสปอร์ตนะคะ เพราะว่าลองสังเกตดูว่าเขาจะไม่ค่อยมีชุดโครเมียมสักเท่าไหร่ ก็จะเน้นเป็นสีดำเนี่ยทำให้รถดูสปอร์ตปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ รถคันนี้เนี่ยจะเป็นคันที่มีการ custom มาแล้ว หรือว่ามีการแต่งมาแล้วในรูปแบบ individual ก็เนี่ยจะเปลี่ยนทั้งล้อแม็กอลลอยแล้วก็ตัวยางด้วยนะคะเนี่ยทั้ง4เส้นจะให้เป็นยางแบรนด์เดียวกันเลยนะคะ นั่นก็คือ Michelin Latitude Sport 3 นั่นเองนะคะ แต่ว่าขนาดยางเนี่ยความกว้างของยางจะไม่เท่ากันนะคะ ข้างหน้าเนี่ยความกว้างของยางเนี่ยจะอยู่ที่ 265 ส่วนข้างหลังเนี่ยความกว้างของยางเนี่ยจะอยู่ที่ 295 อันนี้คือมีการ custom จากเดิมไปแล้วนะคะ ซึ่งการขับขี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวไว้เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ ด้านข้างเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่าเขาเป็นรถอเนกประสงค์ก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าสังเกตด้านท้ายเขาเนี่ยจะทำให้ดูลาดมากยิ่งขึ้น พอดูลาดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอเนกประสงค์ที่ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ คือเอาจริงๆ Macan เนี่ยสำหรับเดือนนะไม่ได้ดูหรูหราสักเท่าไหร่ แต่ว่าจะดูค่อนข้างสปอร์ตลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะคะ ท้ายลาดเนี่ยก็จะค่อนข้างถูกใจวัยรุ่นนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าหลักแอโรไดนามิกเนี่ยก็จะทำให้รถเนี่ยมีการขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ท้ายรถนะคะ นอกจากมีการลาดมาให้แล้วเนี่ยที่เป็นคล้ายๆกับกึ่งสไตล์ fastback เนี่ยเขาก็จะมีตัวสปอยเลอร์มาให้แบบนี้ ซึ่งสปอยเลอร์เนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดกับสีรถนะคะทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟท้าย cross tail light นะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของรถ Porsche นะขณะนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่คงความสปอร์ตไว้ด้วยท่อไอเสียแบบคู่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ diffuser แบบนี้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะที่ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานสาวๆนะคะ นั่นก็คือฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะคะ
พูดหน่อยว่า
อ้าวแล้ว มันเปิดตรงไหนล่ะ เอ้ยมันมีนะฝาท้ายไฟฟ้า เจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ใครจะไปคิดเมื่อกี้ฝุ่นมันบังอยู่ อันนี้คือปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะคะ อยู่ตรงที่ปัดน้ำฝน โอ้โห ซ่อนไว้ซะเนียนมากๆนะคะ แล้วก็พอเปิดฝาท้ายมา สูงมากค่ะด้วยสูง 173 นะ แต่ดูดิ ดูมันเปิดได้ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ลองสังเกตดูว่า เดินมายืนเนี่ยฝาท้ายไม่สามารถบังฝนเดินได้นะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์กึ่งกึ่ง fastback นั่นเองนะคะ กึ่งกึ่งทรงสปอร์ตนั่นเอง แต่พอเปิดฝาท้ายมาปุ๊บ สิ่งที่ประทับใจสาวๆแน่นอนเลยก็คือ ที่เก็บของข้างหลังใหญ่มาก แต่อันนี้คือกระเป๋าไซส์ประมาณ 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ยังสามารถวางของได้อีกค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของตัวเบาะหลังเนี่ยก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่จะเป็นพับแบบ 40 20 40 นั่นเองนะคะ ก็ทำให้สะดวกสบายในการใช้งานหรือในการขนของได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่อำนวยความสะดวกสาวๆแบบเดือนมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ ก่อนอื่นเนี่ยรถคันนี้เนี่ยช่วงล่างเขาเป็นถุงลมนั่นเองนะคะ ถุงลมเนี่ยมันจะสามารถปรับอะไรได้เยอะแยะมากมาย แต่รถคันนี้เนี่ยถึงจอดอยู่เฉยๆก็สามารถปรับความสูงต่ำของรถได้ด้วยนะ ลองนึกสภาพนะคะ อย่างเช่นสมมติเดินไปปั่นจักรยานมาแล้วโหถ้ามันสูงแบบนี้เวลายกของขึ้นอ่ะมันก็ลำบากใช่ไหมล่ะ แต่ Porsche Macan นะคะเขาคิดมาแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีของหนักๆ เราก็สามารถกดปุ่มนี้ พอกดปุ๊บช่วงล่างมันก็จะยุบลงนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยขนของขึ้นรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าลองสังเกตดูเนี่ยความสูงมันอ่ะเอ้ยแตกต่างกันเยอะอยู่นะเดี๋ยวลองกดขึ้นอีกทีหนึ่ง โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โหตอบโจทย์การใช้งานสาวๆแน่นอนค่ะในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะคันนี้เนี่ยเขามีการ custom มาแล้วนะคะนอกจากสีนอกจากล้อที่มีการเปลี่ยนแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะนั่นก็คือตัวเบาะนั่นเองเบาะของรถคันนี้เนี่ยมีการ custom ก็คือมีการเปลี่ยนสีนะคะก็คือจะเป็นสีดำแล้วก็มีลูกเล่นที่เป็นขอบสีส้มๆนะคะรวมไปถึง safety belt สีจีวร <laughs> คือเอาจริงๆอ่ะตอนแรกเข้ามาเนี่ยมันก็ดูแปลกๆนะ safety belt สีเนี้ยแต่ว่ามันก็ กลืนกับสีภายนอกของรถนะคะคือมาเป็นแพ็กเกจเลยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการจะเพิ่มแพ็กเกจที่เป็นสีภายในแบบนี้รวมถึง belt แบบนี้นะคะราคาเนี่ยก็จะเพิ่มอยู่ที่ 323,000 บาทนั่นเองนะคะโอ้โหค่อนข้างเจ็บเหมือนกันนะสำหรับราคานะคะโอเคนอกจากสีของเบาะที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการ custom ไปแล้วนะคะเรามาพูดถึงภายในรวมๆของรถกันบ้างดีกว่านะคะอ่ะไหนๆพูดถึงเบาะอยู่เราก็มาต่อกันที่เบาะกันก่อนเลยนะคะเบาะของรถคันนี้เนี่ยสามารถปรับได้หลายทิศทางมากๆนะคะปรับได้14ทิศทางเลยนะคะสำหรับในส่วนของฝั่งคนขับเนี่ยจะมี Memory Seat ให้2ตำแหน่งฝั่งคนนั่งเนี่ยก็จะมี Memory Seat ให้3ตำแหน่งนะคะแล้วก็เบาะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะคนตัวใหญ่แบบเดือนเนี่ยก็นั่งได้ค่อนข้างสบายเลยนะคะเพราะว่าปรับไปเหอะ14ทิศทางอ่ะยังไงมันก็ต้องตรงจุดกับเราบ้างแหละรถคันนี้นอกจากมีการ custom ตัวเบาะแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขามีการ custom เพิ่มขึ้นมานะคะนั่นก็คือตัว brush อลูมิเนียมตัวนี้นั่นเองนะคะคือตัว brush อลูมิเนียมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของตกแต่งเหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อเป็นรุ่น Macan GTS เนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้มาให้เลยแต่ว่าถ้าไม่เอา GTS แล้วต้องการจะเพิ่มเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันส่วน brush อลูมิเนียมที่มีการตกแต่งนะคะก็จะมีการตกแต่งที่แผงคอนโซลหน้าแบบนี้นะคะรวมไปถึงข้างประตู เนี่ยก็จะมี brush อลูมิเนียมตกแต่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากได้ brush อลูมิเนียมค่ะก็จะเพิ่มมาอีก 46,000 บาทนั่นเองนะคะแต่ว่าคุณได้ของแต่งเหมือน Macan GTS เลยไงนะคะอันนี้ก็ทำให้รถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะพวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะเป็นการหุ้มหนังเหมือนกันนะคะจะเป็นเรียกว่าหนัง Sport-Tex นะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche เขานั่นเองนะคะเอาจริงๆขนาดพวงมาลัยเนี่ยเดือนถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่คือผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะคะพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีตัว paddle shift มาให้ข้างหลังด้วยจุดที่เดือนรู้สึกว่าแบบ ลดราคา 4-5 ล้านเนี่ย ทำไมยังให้เป็นแบบไอ้ที่ปรับพวงมาลัยสูงต่ำยืดหดอะยังเป็นแบบอัตโนมืออยู่นะคะเพราะว่าเดือนเคยขับรถยุโรปบางรุ่นที่มันหรูๆเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบตัวปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะอันนี้ยังเป็นแบบอัตโนมืออยู่นั่นเองนะคะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าถึงจะปรับสูงต่ำแบบอัตโนมือนะคะแต่ว่าฟังก์ชันบนพวงมาลัยเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกตัว Adaptive Cruise Control ก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะหรือการปรับโหมดการขับขี่เนี่ยก็จะอยู่บนพวงมาลัยแบบนี้นะคะ เวลาเราต้องการจะเปลี่ยนโหมดการขับขี่เนี่ยเดือนว่ามันทำได้ง่ายมากๆเลยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องละสายตามาที่คอนโซลไง อย่างสมมุติเราขับอยู่ต้องการจะเปลี่ยนโหมดอะเราก็แค่บิดบิดบิดตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายรูปแบบหนึ่งของ Porsche นั่นเองนะคะ เถิบจากพวงมาลัยมาที่ตัวจอกลางกันบ้างนะคะ ตัวหน้าจอตรงกลางที่เป็นการบอกความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยก็จะยังเป็นแบบเข็มมาให้อยู่ แต่ว่ามันจะดูแบบค่อนข้างสปอร์ตมากเลยนะ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการบอกวัดรอบต่างๆ นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ TFT มาให้นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างบอกฟังก์ชันการตั้งค่าอะไรหลาย ๆ อย่างได้เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ เถิบจากจอกลางแล้วก็แผงแอร์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคอนโซลเกียร์ต่างๆนะคะ แต่เดือนไม่ขอเรียกว่าคอนโซลเกียร์อย่างเดียวแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะแอร์อิสระซ้ายขวาเนี่ยก็แยกกันปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ พวกการเป่าลมของเบาะนะคะ ก็ปรับได้จากตรงนี้เช่นเดียวกัน การปรับโช้คนะคะ ปรับความสูงความต่ำของรถนะคะ off-road mode เอยพวงมาลัยเอยอะไรต่างๆเนี่ยคือปรับจากตรงนี้หมดเลยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆใช้งานง่ายมากนะคะ เพราะว่ามันอยู่ตรงมือเราทั้งหมดไง เราแค่แบบกดตึ๊กตึ๊กทุกอย่างก็คือสามารถทำได้ง่ายมากๆนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงของรถคันนี้นะคะ ตัวลำโพงที่เดินสังเกตเห็นเนี่ยก็จะเป็นลำโพงของ Bose นั่นเองนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอบอกว่าเฮ้ยรถปอร์เช่ให้ลำโพง Bose เองเหรอ จริงๆ Bose เนี่ยเขามีหลายเกรดมากๆเลยนะคะ Bose ที่ให้ติดรถคันนี้มาเนี่ยก็จะเป็นแบบเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ซึ่งเสียงเนี่ยดีมากๆ ดีพอๆกับพวก Harman Kardon หรืออะไรที่เดินเคยฟังเลย ดังนั้นเนี่ยที่ใครที่รู้สึกว่า Macan ให้แค่ Bose ไม่ work ลองมาฟังก่อนค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจใหม่ ส่วนของจอกลางนะคะ จะเรียกว่า Porsche Communication Management นั่นเองนะคะ เพราะว่าพอชื่อเต็มขนาดนี้เพื่อนๆก็คงจะนึกออกแล้วแหละว่าการควบคุมทุกอย่างเนี่ยก็จะอยู่บนหน้าจอนั่นเองนะคะ การควบคุมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผนที่ media เอ่ยการตั้งค่า car นะคะ พวก Vehicle อะไรต่างๆ Display ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะใช้สัมผัสบนหน้าจอก็ได้นะคะ หรือถ้าขับรถอยู่สัมผัสไม่ถนัดเขาก็จะมีปุ่มอันนี้ มาให้เราเล่นตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมมันก็จะเลือกฟังก์ชันอะไรต่างๆได้นะคะ ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่องแอร์นะคะ ถึงแม้ว่าแอร์จะอยู่ตรงนี้การปรับซ้ายขวาจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วข้างหลังก็ปรับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นรถคันนี้เนี่ยในเรื่องของการปรับอุณหภูมิแอร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแอร์3โซนนั่นเองนะคะ คือ 3 จุดที่นั่งเนี่ยคุณปรับได้เลยจะตามใจชอบเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็พื้นที่นั่งโดยสารข้างหลังนะคะ อันนี้ท่าที่เดินปรับไว้นะคะ พอเดินมานั่งก็ เข่าติดนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้สะดวกสบายกว่านี้ก็อาจจะต้องไปคาเยนนั่นเองนะคะ คือ Macan แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเหมือน SUV ที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองซะมากกว่า แต่สามารถออกต่างจังหวัดได้นะ แต่คงไม่ได้สบายเท่าคาเยนนะคะ พื้นที่ภายในห้องโดยสารข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้กว้างมากนักนะคะ พอเดือนนั่งอยู่ก็เข่าติดนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคค่อนข้างสบายอยู่เหมือนกันนะคะท่านั่งเนี่ยจะไม่ได้ลาดลงไปมากนะคะ จะเป็นท่านั่งที่ค่อนข้างจะหลังตรงอยู่ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ เดือนก็จะค่อนข้างมีหลังตรงอยู่ แล้วก็ในส่วนของการปรับพนักของที่นั่งด้านหลังเนี่ยไม่สามารถปรับได้นะคะ จะเป็นตำแหน่งเดียว แล้วก็จะนั่งชันๆไปแบบนี้เนี่ยแหละนะคะ คือถ้าเกิดว่าต้องเดินทางไกลแล้วมีผู้สูงอายุนั่งข้างหลังเนี่ยเดือนว่าอาจจะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็นั่งกันได้อยู่นั่นเองนะคะ ไหนมาดูซิ โอเค ที่เท้าแขนมีให้ แล้วก็ที่เท้าแขนตำแหน่งค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้แบบนี้ ข้างหลังเนี่ยความสะดวกสบายของเขาเนี่ยก็จะมีแอร์มาให้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าแอร์3โซน ข้างหลังเนี่ยคุณก็ปรับได้เลยตามใจชอบนะคะ แล้วก็จะมีช่องชาร์จ USB-C มาให้นะคะ ความสะดวกสบายของข้างหลังยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณร้อนทำไง มีม่านให้ นี่ เห็นไหมคะ ก็เลือกเปิดปิดได้เลย แต่ว่าม่านเนี่ยจะมีให้แค่เฉพาะผู้โดยสารข้างหลังนะคะ แค่กระจก2บานหลังเท่านั้น นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มความสะดวกสบายในห้องโดยสารด้านหลังค่ะ มาในที่เรื่องของการขับขี่กันบ้างนะคะสำหรับ Porsche Macan เนี่ย สำหรับเดือนนะเดือนรู้สึกว่ามันจะเป็น Porsche รุ่นเริ่มต้นเลยสำหรับใครที่ขยับจากรถยุโรปนะคะมาเล่นเป็นแบบว่ารถไฮเปอร์คาร์หน่อยนะคะ Macan เนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยที่เดือนบอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือในเรื่องของราคาที่ไม่ได้สูงมากนักนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์เขานั่นเองนะคะ คือปกติเนี่ย Porsche เนี่ยเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบ 8 สูบอะไรแบบเยอะแยะมากมาย แต่ว่า Macan เนี่ยจะยังเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงอยู่นั่นเองนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะคะแล้วก็จะมีเทอร์โบมาให้ด้วยนะคะ พละกำลังเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะ มีกำลังอยู่ที่ 265 แรงม้านะคะ แรงบิด 400 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับชุดเกียร์ของเขาก็จะเป็น PDK 7 Speed นั่นเองนะคะ คือพละกำลังเนี่ยถ้าเทียบกับ Porsche รุ่นอื่นดูแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยก็คือพละกำลังเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากนัก แต่กำลังเท่านี้เชื่อเถอะค่ะว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปแล้วนั่นเองนะคะ เอาจริงๆนะ พอเดินขับอะ เดือนกลับรู้สึกว่ามันไม่ถึง 265 ด้วยซ้ำแต่ไม่ใช่ว่าเพราะมันไม่แรงนะคะ มันเป็นเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างนิ่ง มันค่อนข้างขับสบาย แล้วก็การต่อเกียร์ของเขาเนี่ยมันไม่ได้กระชากไม่ได้หวือหวาจนเกินไปนะคะ 265 เนี่ยถ้ากำลังเครื่องยนต์ที่ใกล้เคียงกันรถที่เดือนคุ้นๆเนี่ยนั่นก็คือ Subaru WRX นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนั้นเนี่ยเดือนรู้สึกเลยว่ามันจะมี feel แบบอุ้ยกระชากหัวติดเบาะอะไรอยู่บ้าง แต่สำหรับรถคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเดือนลองเหยียบทางตรงดูนะคะ เนี่ย เห็นไหม คือมันจะไม่ค่อยมี feel กระชากสักเท่าไหร่ มันจะเป็นไปแบบผู้ดีอะค่ะ มันจะไปแบบค่อยๆไปแบบผู้ดีแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็การต่อเกียร์เนี่ยแทบจะไม่มีสะดุด ก็คือลื่นปลื้ดลื่นปื๊ดไปเลยแบบนี้นะคะ เอาจริงๆ คือเลยว่ามันเป็น feel ที่มันค่อนข้างถูกใจผู้หญิงแหละ เพราะว่ามันไม่หวือหวาไม่กระชากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าอีกสาเหตุหนึ่งนะที่เดือนรู้สึกว่ามันไม่ได้แรงมากอย่างที่เดือนบอกเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าล้อแม็กอลลอยของรถคันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาเป็น custom ไง เดิมเนี่ยล้อแม็กอลลอยมันแค่ขนาด 19 นิ้วนะคะ แล้วก็หน้ายางไม่ได้กว้างมาก แต่ว่าพอมาเป็น custom แล้วเนี่ยกลายเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 20 นิ้ว ตัวหน้ายางก็กว้างขึ้นด้วยนะคะ เนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เวลาเราเหยียบคันเร่งแล้วเนี่ย แรงมันถูกทอนออกไปจากตัวยางที่มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ถ้า เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าอยากได้ feel แบบกระชากกระชากหน่อยๆอ่ะเดือนว่าอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนล้อก็ได้อ่ะใช้ล้อเดิม 19 นิ้วของเขาอ่ะน่าจะมี feeling ที่กระชากได้ดีกว่านี้นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าการที่ใช้เป็นล้อแม็กเดิมเนี่ยที่เป็นล้อแม็กอลลอย 19 นิ้วเนี่ยกับล้อแม็กอลลอย 20 นิ้วเนี่ยมันก็ต้องแลกกันเนาะคือถ้าเกิดว่าใช้ล้อแม็กอลลอยเดิมที่เป็นไซส์ 19 นิ้วนะคะ เราอาจจะได้ความรู้สึกในเรื่องของ feel ที่มันแบบพุ่งปรี๊ดกว่านั่นเองนะคะ แต่มันก็ต้องแลกมากับในเรื่องของความหนึบความ firm ของมันนั่นเอง คือถ้าล้อแม็ก 20 เนี่ยมันจะมีข้อดีนั่นก็คือในเรื่องของความหนึบความ firm ความเกาะถนน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาดูภายนอกรถเนี่ยล้อมันดูเต็มกว่า มันก็ดูแบบหรูหราไฮโซดูสปอร์ตกว่านั่นเองนะคะ อันนี้ก็แลกเอาแล้วกันเนาะว่าใครจะชอบแบบไหนค่ะ แล้วก็ความพิเศษของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของโหมดการขับขี่นั่นเองนะคะ คือดูภายนอกเนี่ยเขาอาจจะดูไม่ใช่รถสปอร์ตนะคะ อาจจะดูเป็นรถใช้งานทั่วไป แต่ว่าโหมดการขับขี่เนี่ยก็มีมาให้ถึง 4 โหมดเลยด้วยกันนะคะ ก็จะมีโหมด normal โหมด sport sport plus แล้วก็ individual นะคะ โหมด individual เนี่ยก็คือแล้วแต่เราจะปรับแต่งเรา custom เองได้เลยนะคะ แต่ว่าที่เดือนอยากจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือในเรื่องของโหมดสปอร์ตนั่นเองนะคะ คือตอนนี้เดือนใช้เป็น normal อยู่เนาะ normal ก็คือจะเป็นแบบทั่วๆไปนะคะ อย่างตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะคะ แต่พอเดือนบิดมาที่สปอร์ตปุ๊บ จากรอบ 1,500 เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นรอบ 2,500 คือจะบวกมาเลยจากบวกรอบมา 1,000 นะคะจาก standard ที่เราขับขี่ไว้อยู่นะคะแล้วก็ความรู้สึกที่มีการเปลี่ยนเนี่ยนอกจากรอบมันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้รถดูพุ่งขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยในเรื่องของคันเร่งเนี่ยเดือนใช้คันเร่งลดลงคือแตะคันเร่งแบบนิดเดียวจริงๆนะคะรถมันก็พร้อมที่จะพุ่งไปโดยทันทีนะคะแต่ความรู้สึกช่วงล่างของในโหมดสปอร์ตกับ normal เนี่ยเดือนรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคะก็คือมันยังมีความ firm ความหนึบอยู่แล้วแหละอันเนี้ยคืออาจจะเป็นเรื่องล้อที่ขนาดใหญ่ของมันด้วยเดือนเลยจับความรู้สึกการเปลี่ยนแปลงของช่วงล่างมันไม่ได้นะคะอ่ะจากสปอร์ตไปแล้วปุ๊บเราบิดอีกทีจะเป็น Sport Plus นะคะบิดปุ๊บตอนนี้รอบ 2,000 นะ เนี่ยบิดปุ๊บมาเลยค่ะ 4,000 อันนี้คือจะใช้คันเร่งแบบน้อยแบบน้อยมากจริงๆนะคะโหมดนี้เดินว่าผู้ชายชอบนะคะคือเป็นโหมดที่ขับสนุกมากๆแต่ว่า จากสปอร์ตมา Sport Plus เนี่ยนอกจากรอบที่ตีขึ้นมาสูงแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เดินรู้สึกเลยนั่นก็คือในเรื่องของช่วงล่าง เดิมบิดมาสปอร์ตเนี่ยไม่รู้สึกว่าเปลี่ยนนะแต่พอมาเป็น Sport Plus เนี่ยเริ่มรู้สึกมันมีความตึงตังขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็มีความแบบ กระด้างขึ้นมานะคะอันนี้คือเป็นโหมดผู้ชายเลยดีกว่านะคะโหมดคนชอบขับรถเร็วเนี่ย feeling ของพวงมาลัยก็หนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะคือเอาง่ายๆเลยเดือนว่านะถ้าจะรู้สึกว่าช่วงไหนที่เราอยากจะแบบเอ้ยขับรถสนุกสนุกอ่ะแบบขับต่างจังหวัดไกลๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยอยากปล่อยพลังอะไรดูบ้างเนี่ยเดือนว่า Sport Plus เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะคะคือเราไม่ต้องไปเซ็ตช่วงล่างไม่ต้องไปเซ็ตพวงมาลัยไม่ต้องอะไรเลยคือบิดมาโหมดเดียวโหมดเนี่ยจบทันทีนะคะในเรื่องของพละกำลังแล้วนะคะเรามาในที่เรื่องของช่วงล่างของรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะความพิเศษของรถ Porsche เนี่ยนะคะเขาก็จะให้เป็นช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างแบบถุงลมนั่นเองนะคะช่วงล่างถุงลมเนี่ย ความพิเศษของมันเนี่ยมันก็คือจะสามารถปรับได้นั่นเองนะคะคือปกติรถทั่วไปที่เป็นช่วงล่างแบบทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะปรับความนุ่มความอะไรไม่ค่อยได้แต่ถ้าเป็นถุงลมเนี่ยมันจะปรับได้ค่อนข้างเยอะอย่าง Macan คันนี้เนี่ยนะคะก็จะสามารถปรับได้3ระดับวิธีเซตช่วงล่างเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานยากเลยนะคะเพราะว่าปุ่มการเซตช่วงล่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ใกล้คันเกียร์อยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเดือนกดไป1ทีปุ๊บมันจะขึ้นแดงถ้าแดงหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นบวกมาระดับหนึ่งช่วงล่างก็จะแข็งขึ้นมานิดนึงนะคะอันนี้เนี่ยก็เหมาะกับการเดินทางไกลนั่นเองนะคะพอช่วงล่างแข็งขึ้นน่ะเดินว่าการเดินทางไกลใช้ความเร็วเนี่ยมันก็จะทำให้เรามั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะบวก1เนี่ยสำหรับผู้หญิงพอแต่สำหรับผู้ชายเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะก็ถ้าไม่พอปุ๊บก็กดอีกทีนึงปุ๊บมันก็จะเป็นแข็งระดับ2อันนี้เดินใช้แข็งระดับ2อยู่ซึ่งแข็งเลยแข็งแบบแข็งจริงๆซึ่งถ้าแข็งระดับเนี้ยต้องใช้ความเร็วแบบ140 150ขึ้นไปอ่ะมันก็จะทำให้แบบเรามั่นใจในการขับขี่มากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นการใช้งานในเมืองทั่วๆไปเนี่ยไม่ต้องไปเซ็ตช่วงล่างเขาค่ะเพราะว่าช่วงล่างถุงลมเนี่ยก็ทำให้รถเนี่ยมีความสบายในการโดยสารมากอยู่แล้วค่ะ และนอกจากช่วงล่างที่มันสามารถเซตได้ 3 ระดับแล้วนะคะ ความพิเศษของเขาเนี่ยก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการปรับช่วงล่างแบบ Adaptive นั่นเองนะคะ ก็คือมันจะปรับให้โดยอัตโนมัติเลย อย่างสมมุติว่าเดินขับใช้งานอยู่ในเมืองเนี่ยแล้วเจอเขาทำถนนสร้างรถไฟฟ้าอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นพวกหลุมบ่อเยอะ ช่วงล่างเขาก็จะปรับเองโดยอัตโนมัติก็ให้มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าอยู่ดีๆ เราพรึบออกมาต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่ต้องไปเซ็ตช่วงล่างเองค่ะเขาเป็น Adaptive เขาก็จะปรับให้เราโดยอัตโนมัติเลย ก็คืออาจจะเซ็ตช่วงล่างให้มันแข็งขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย เพื่อที่ทำให้เรามั่นใจในการขับขี่ทางไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของช่วงล่างที่เดือนพูดไปทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของการปรับเซ็ตช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว custom ของเขานั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของเซ็ตช่วงล่างที่เดือนพูดเนี่ยอยู่เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนั่นเองนะคะ ถามว่าคุ้มค่ากับการจ่ายเงินเพิ่มไหมเฮ้ยอันนี้คุ้มนะสำหรับคนที่ชอบขับรถอะแล้วสำหรับรถที่แบบใช้ทั้งผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงใช้ด้วยเนี่ยเพิ่มเงินเถอะค่ะรับรองว่าทำให้รถขับสนุกมากขึ้นจริงๆค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Porsche Macan นั่นเองนะคะ บอกแล้วค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นแบรนด์ Porsche ที่ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยฟังก์ชันออปชันหรือการขับขี่เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้นะคะ รถคันนี้เนี่ยถ้าถามเดือนนะเดือนรู้สึกว่าจะค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานสำหรับผู้หญิงซะมากกว่านะคะ เพราะว่าด้วยไซส์ที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ที่อาจจะไม่ได้แรงมากนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชายชอบรถแรงๆเนี่ยแนะนำไปพวกคาเรล่าอะไรพวกนั้นเลยดีกว่านะคะ ด้วยเครื่องยนต์กำลังประมาณ 265 แรงม้าเนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับผู้หญิงขับนะคะ ใช้งานในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีนะคะ ราคาของ Porsche Macan นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่ไม่ได้แต่งเลยนะคะ แบบ standard pure ๆเนี่ยราคาเขาจะอยู่เพียงแค่ 4,790,000 บาทนะคะ ถามว่าแพงไหม มันก็ค่อนข้างกระโดดมาจากแบรนด์เยอรมันแบรนด์อื่นค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราได้ขับ Porsche ไง นะคะ ซึ่งราคาเบ็ดเสร็จทั้งคันของรถคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 5,740,000 บาทนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการ custom เนาะแต่ถ้าใครไม่ custom ก็ได้ไง ก็4ล้าน7ก็ได้ราคาต่างกันล้านหนึ่งนะคะ แต่สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ Porsche Macan ด้วยแล้วรู้สึกว่า โอ้โห 265 แรงม้ามันไม่พอนะคะ แนะนำอีกรุ่นหนึ่งของ Macan นะคะ นั่นก็คือเป็น Macan S นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเป็น Macan S นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ V6 3,000 เทอร์โบคู่เลย ให้พละกำลังเครื่องยนต์สูงถึง 380 แรงม้า เพียงพอไหมคะคุณผู้ชาย 380 ม้ายังไงก็เพียงพอนะคะ และถ้าเกิดว่าเป็น Macan S เนี่ย ราคาเขาจะอยู่ที่ 5,790,000 เอ้า บวกไปบวกมา พอๆกับคันนี้เลยนะเนี่ย ก็อันนี้เดือนฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา Porsche Macan นะคะ ก็ลองดูว่า เอ๊ะ เราจะ custom ดีไหม หรือว่าเราจะแบบเอาเครื่องแรงไปเลยนะคะ เพราะว่าเบ็ดเสร็จแล้วราคาเท่า ๆกันเลยอะ สำหรับวันนี้หมดเวลาสนุกของเดือนแล้วนะคะ ถ้างั้นเดือนขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่อง Ridebuster กันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ